แอดมินอยู่ที่น้ำตกเหวโหลมครับ นี่น้ำตกเหวโหลม วันนี้เรามากับผู้ใหญ่ รุ่งโรจน์ มากับจ้อยโยธาธิการและผังเมืองนี่สถาปนิกมาออกแบบ วันนี้เรามาจะมาออกแบบอะไรบ้างนะ ออกแบบอะไรบ้างนะ
ก็จะมามาออกแบบจุดท่องเที่ยวของที่น้ำตกเหวโหลมนะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถแล้วก็จุดเส้นทางศึกษาธรรมชาติต่างๆนะคะ ของพื้นที่น้ำตกสวยมาก ซึ่งอยากให้คนชุมพรแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมกันในอนาคตจะดำเนินการออกแบบและปรับปรุงนะคะ เบื้องต้น
วันนี้สถาปนิกโยธามาแล้วโยธาส่งมาแล้วส่งสถาปนิกมาแล้วผู้ใหญ่โรจน์เป็นไงบ้างดีใจไหม
สวัสดีครับ วันนี้ผมว่าน่าจะเป็นทางการที่สุดครับที่เห็น
เป็นรูปเป็นร่าง
วิศวะเป็นสถาปนิกนะครับ เข้ามาออกแบบแล้วนะครับน้ำตกเหวโหลมกำลังจะเปลี่ยนโฉม แต่ว่าไม่ได้ไปทำลายนะครับ แค่มาปรับปรุงแล้วก็ทำ พื้นที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ทำไม่ยาก
ได้จอดรถสบาย
ถามว่าทำยากไหมไม่ยากคือเราเรา
ได้มีห้องน้ำที่เดินที่พักระหว่างทาง
เห็นแบบเปิดเปิดไว้เหมือนที่ทำใส่ดินสอตอนแรก
อะไรอย่างประมาณนี้ครับให้ให้มีความสะดวกสบายและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
เราเริ่มต้นนับหนึ่งแล้ว
ใช่ครับวันนี้
คาดว่างบประมาณปีหกเจ็ดได้มาแน่นอน
ถ้า <laughs> ได้ประโยคเกณฑ์ที่จะสวยงามมากเลยครับ
สวยงามมาก
<laughs> ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ไปต่อ เดี๋ยวให้ดูระหว่างทางไปกันครับบ๊ายบาย